นะคะ เฉพาะวันนี้นะคะทุกคนเฉพาะวันนี้นะคะ ที่ขายโปรที่6นะคะ
ใครขายได้ที่หนึ่ง
นะครับรักชัย Channel ช่วยชัย Channel ซื้อโปร
ใครขายได้ที่หนึ่ง
1,000 สามรางวัล
วันนี้ใช่ไหม
สามรางวัลเพราะวันนี้
ที่หนึ่ง 1,000เลย
สามท่าน
ที่หนึ่ง 3,000
ไม่ใช่ที่หนึ่งอะสามเอายอดขายสามคนให้คนละพัน
อ๋อ
สั่งเลย FC
ใครที่มียอดขายยูทูบเบอร์สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิเศษอีกนะคะ มี3รางวัลนะคะ มี3รางวัล1 2 3นะคะ ใครขายได้นะคะ ยอดสูงสุด3ลำดับแรกรับเลย รางวัลละ 1,000 บาท3รางวัลนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ โปรที่6ใช่ไหมโปรที่6นะคะ นะโปรที่6ด้วยนะคะ และพิเศษ10โปรแรกนะคะ โปรที่6และ10ท่านแรก ใครเรียกเมื่อกี้ ฮะนะคะ มันจะมี10ชุดนะคะที่โปรที่6นะคะ ขายได้รับเลยนะคะ Sea Buckthorn Plus เบต้ากลูแคน1กล่องนะคะ โปรที่6ของโปรฮักนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ลุงอ่านโปรที่1ถึงโปรที่6นะคะ อ่ะ ไปเลย
ครับ สำหรับโปรฮักนะครับ Sea Buckthorn Sea Buckthorn Plus เบต้ากลูแคนนะครับ ออกเสียงกลูแคนกับคูแคนก็ได้เหมือนกันนะครับเบต้ากลูแคนนะครับโปรที่1นะครับ ปกตินะครับ สินค้าราคาอยู่ที่ Sea Buckthorn Plus เบต้ากลูแคนอยู่ที่890นะครับข้างกล่องนะครับ เราขายอยู่ที่590 บาทเท่านั้นนะครับโปรที่1นะครับ ส่วนโปรที่2นะครับ Sea Buckthorn 2กล่องใช่ไหมป้าแตน2กล่องนะครับปกติราคา 1,780 บาทนะครับ วันนี้เราขายอยู่ที่ 1,130 บาทนะครับ โปรที่3นะครับ Sea Buckthorn Plus นะครับ3กล่องนะครับปกติราคา 2,670 นะครับขายอยู่ที่ 1,690 บาทเท่านั้นนะครับโปรที่4 Sea Buckthorn Plus เบต้ากลูแคนนะครับ4กล่องนะครับปกติราคานะครับอยู่ที่ 3,560 บาท พิเศษนะครับอยู่ที่ 2,260 บาทเท่านั้นนะครับ โปรที่5นะครับ Sea Buckthorn Plus เบต้ากลูแคนนะครับ5กล่องนะครับ5กล่องปกติราคา 4,450 บาทนะครับพิเศษสุดนะครับ 2,800 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปร6นะครับเป็นโปรพิเศษนะครับ โปรพิเศษนะครับโปร6นะครับ พิเศษ10กล่อง ฟรี1กล่องแม่นบ่ แตนขา
ค่ะ ตามนั้นเลยไอ้เอ้ย
โปร6นี่10กล่องใช่ไหมครับ
ใช่ฟรี1กล่อง10กล่อง มี6กล่อง
ก็ถามได้ไงโปร6มี6กล่องนะครับ6กล่องนะครับราคาปกติ 5,340 บาทนะครับ พิเศษสุดนะครับอยู่ที่ 3,340 บาทนะครับแล้วก็พิเศษนะครับถ้าสั่ง10กล่องนะครับจะฟรีทันทีนะครับ1กล่องนะครับ10บวก1นะครับราคาพิเศษสุดเลยอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ @TP Skin Official นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0927947526 0985655266 0632425644 นะครับ3เบอร์นะครับสามารถโทรศัพท์มาได้เลยนะครับ ส่วนโปรที่นะครับ ขายคู่กับ TP Skin นะครับโปรมินินะครับ Sea Buckthorn Plus บวก TP Skin 1กล่องนะครับ1บวก1พิเศษนะครับอยู่ที่ 1,280 บาทนะครับดูตามโบรชัวร์นะครับ โปรที่2นะครับ Sea Buckthorn Plus บวกเซรั่มนะครับ ราคาพิเศษสุดนะครับอยู่ที่ 1,330 บาทนะครับจากราคาปกติ 2,180 นะครับ โปรที่3 Sea Buckthorn Plus บวกเจลล้างหน้านะครับ
มาเลยนะครับผมจะส่งรายละเอียดให้ดู
พิเศษอยู่ที่800 บาทเท่านั้นนะครับจากราคาปกติ 1,380 บาทนะครับโปรที่4นะครับ Sea Buckthorn Plus บวกเจลอาบน้ำนะครับ840 บาทนะครับ จากราคาปกติ 1,480 บาทนะครับ อันนี้โปรที่5ใช่ไหมว่า โปรที่5นะครับโปรพิเศษนะครับ Sea Buckthorn Plus บวกครีม TP Skin เซรั่ม TP Skin เจลอาบน้ำ TP Skin แล้วก็เจลล้างหน้า TP Skin นะครับพิเศษสุดอยู่ที่ 2,600 บาทเท่านั้นนะครับ
ผมปักหมุดไว้แล้วนะครับสั่งได้ครับ
สิทธิพิเศษ บอกสิทธิบัตร คือเขียนสั่นสิทธิทหารคือเฮียไปใส่ โอเคสิทธิพิเศษสำหรับยูทูบเบอร์นะครับ สำหรับยูทูบเบอร์นะครับ สะสมยอดขายโปรนะครับมินิที่5นะครับโปรที่5นะครับครบ20เซตนะครับ มีรางวัลโบนัสพิเศษให้นะครับ 8,000 บาทนะครับ เริ่มสะสมยอดตั้งแต่12 กุมภาพันธ์นะครับถึง30 เมษายนนะครับ ดูหมดเขตด้วยนะครับ เราจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จะมีรางวัลโบนัสพิเศษมอบให้นะครับ
ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว แอดมินตกอีกแล้วนะคะทุกคนโปรที่5นะคะสะสมยอดขายไม่พอนะคะเรามีพิเศษ 8,000 บาทแล้วยังไม่พอนะคะยูทูบเบอร์นะคะ ยังมียอดสะสมแต้มนะคะเพื่อนะคะรับรางวัลสิ้นปีนะคะปีใหม่นะคะ สิ้นปีใหม่65นะคะทุกคนยอดสะสมแต้มตั้งแต่1 มกราคมนะคะจนถึง31 ธันวาคมค่ะทุกคน ใครสนใจก็เร่งยอดขายนะคะทุกคนเรามีโปร ทุกโปรนะคะที่ป้าแจกให้แล้วนะคะแล้วก็มีสิทธิพิเศษสำหรับยูทูบเบอร์ทุกท่านแล้วก็รางวัลพิเศษสำหรับ สิ้นปีนะคะทุกคนสะสมคะแนนกันนะคะ แล้วก็มีนะคะวันนี้มีค่าคอมนะคะค่าคอมมิชชั่นแอดมินมาหน่อยเร็ว ค่าคอมมิชชั่นนะคะใครที่มีรายชื่อก็มารับค่าคอมได้เลยนะคะ
มีรายชื่ออยู่บนนอก
เมื่อกี้เห็นเอาออกมาแล้ว เข้าไปอีกใช่ไหม แอดมินนำค่าคอมมิชชั่น ของเดือนนี้ด้วยนะครับ
โกโกไลท์มาได้เลยนะครับผมตามชื่อช่องเลยนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเดี๋ยวจะส่งรายละเอียด
นะครับสำหรับยูทูบเบอร์นะครับที่ ยังไม่เคยเข้ามาคุยกันนะครับว่าต่อไปเราทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับทุกครั้ง จากการมีส่วนร่วมนะครับก็จะมีค่าตอบแทนให้ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะ เป็นกำลังใจนะครับให้กับ YouTube นะครับที่ เป็นสื่ออิสระ อีกทางหนึ่งนะครับที่เราจะมอบให้นะครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับก็จะมีการ เปิดตัวนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับของ